สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราจะมา รีวิวเจ้าตัวนี้ ที่สวนค่ะ มารีวิวที่สวนค่ะ เป็นสวนของ เรา อ๋อกำลังกินขนม เนี่ยมีไว้ตัวนี้ สั่งมาจาก เน็ต
ตลาด
สั่งมาจากเน็ต มารีวิวกันที่สวนค่ะเดี๋ยว พอเราไปถึงสวนค่ะเดี๋ยวเราจะ รีวิวกันนะคะ สู้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถเราจะขี่รถ จักรยานยนต์ไป ตัดอยู่ โอเค ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวเรา จะ บอกนะ เสียงมันอาจจะดังเสียงลมดังเดี๋ยวเราตอนไปถึงเดี๋ยวเราบอกนะคะว่าเดี๋ยวเราจะรีวิว ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงที่หมายของเราแล้ว คือสวนค่ะนี่ค่ะ คือสิ่งที่เราจะมารีวิว นี่นะคะจะเป็น ที่ถากยางที่เราสั่งมา ในอินเทอร์เน็ต มองไม่เห็นว่ะ เอ้า มันก็โอ้โหมองโอ้ยชัดเลย หาที่ตั้งกล้องยากเพราะตั้งบนรถด้วย ที่ ไม่มีที่ตั้ง โอเคเราจะตั้งกล้อง ใครบอกว่า สักครู่นะคะ ขอเปลี่ยนมุมกล้องสักนิดนะคะ นี่ก็คือ สิ่งที่เราจะมารีวิว เป็นถักยาเหมือนมันถักจะมี คู่มือบอกด้วย มีวิธีแรกวิธีสองวิธีสามโอเคแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเติม แล้วก็เป็นญี่ปุ่นมีสี เขียว ชมพู ฟ้า ม่วงแล้วก็ เหลืองแล้วก็ เขียวอะไรไม่รู้น้ำนมอะไรเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ ค่ะแกะกันเลย ไม่อยากแกะเลย เสียเวลา คลิปเราห้ามเกิน15 นาที เข้าใจ อุ้ย โอ้โห ตูคิดจะเอานี่ออกยังไม่ได้เอาเลยค่ะ แกะยากมากเดี๋ยวขอแกะก่อนนะฮะ ค่ะในที่สุดเราก็ได้แล้ว อ๋อมันมี อ๋อ มันมีอีกทบนึงเนี่ย เอาแกะเนี่ยค่ะ ได้แล้ว ทำไมกล้องหน้าเราไม่ดีเลย นี่ค่ะ มีหลายสีมากเลยแล้วก็มีที่ถัก อันนี้มันมี3ตรงที่แรกอ่ะมันมีอันหนึ่งอ่ะมันมี3อันแต่ว่าเราไม่เอาเราเอาแค่2อัน เพราะว่ามันแพง โอเคเดี๋ยวสักครู่ค่ะ ค่ะถ้าเกิดเขาเยอะก็ขออภัยณที่นี้ด้วย เอาทางนี้ดีกว่ามั้ง มันต้องอยู่ทางนี้ โอ้โห ล่วงเป็นแถบๆเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วเราจะมาถักแหวนก่อนถักให้น้อง คนนี้ค่ะ อันนี้ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงลีวดีบัวสำรานค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าน้องข้าวหอมค่ะ
ตอนนี้เราจะมาถักแหวนให้น้องข้าวหอมนายขอวัดนิ้ว หน่อย เราจะถักให้เขาจะเอาสีชมพูกับสีน้ำนมเนาะสีชมพูกับสีน้ำนมโอเค
ชมพู
เดี๋ยว มันจะนานไหมอะ น้ำนมก่อน เดี๋ยวถ้าเราสักเสร็จเดี๋ยวเราจะบอกนะคะ ค่ะเราก็ได้ประมาณนี้แล้วแต่ไม่ยาวมากหรอก ยังไม่เสร็จ โอเคค่ะ นี่ค่ะทำเสร็จแล้ว แหวนกำไรของน้องอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไป วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทุกอย่างที่เราถักบ๊ายบาย